สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่ในบ้านดีๆมีเซอร์ไพรส์ครับ มีแขกมาเยี่ยมมายามโดยที่ไม่ได้นัดหมายครับไม่ได้เชิญครับ เขาเข้ามาเองครับ คงคิดถึงเราวันนี้วันหวยออกพอดีครับ วันหวยออกทั้งปีทั้งชาติไม่เคยมาครับมาวันนี้วันเดียววันหวยออก ก็ไม่รู้อะไรครับตัวอะไรไม่รู้ให้ท่านผู้ชมไปดูเอาเองแล้วกันครับไปดูกัน เดี๋ยวพี่เขาจะรีบไปที่อื่นต่อมั้งเราต้องไปดูกันก่อนครับ ตัวอะไรเข้าบ้านไม่รู้
ตัวใหญ่ตัวเล็ก ป้าปล่อยกระต่ายถึงว่ากระต่ายวิ่งหนี เจอไหม ไอ้ปล่อยกระต่ายด้วยไง
เนี่ยตัวยังใหญ่เลย
ว่า ฮะ
ตัวยังใหญ่เลย
ไม่ใช่ว่ามันได้กลิ่นเหรอ
มันได้กินกระต่ายเนี่ยมันมาเนี่ย้เก็บไปเลยนะ
โอ สงสัยได้กลิ่นกระต่าย
เดี๋ยวมันออกไปนี่โดนงับเลยนะ
เงิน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 เข้ากระเป๋า เดี๋ยวนะขอถ่ายบ้าง
เฮ้ยเอาเหรียญให้พวกหน่อยเฮ้ย เหรียญ10เหรียญ5ก็ได้ ตัวเงินตัวทองเข้าบ้านครับ จะโชคดีหรือโชคร้ายครับ เฮ้ยตังมา ตอนนี้เนี่ยที่มันกัดพวกไอ้ด้าไอ้ลายอ่ะ
เหรอ
เนี่ยที่กินอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
มันได้กลิ่นกระต่ายแน่เลยไอเราก็ว่ากลัวแมว เอามันจะกัด
มา
มันแลนมาแต่ใส่ปะ
ได้เอาไป
ให้เข้ามานะวันนี้ถูกหวยนะ
ถูกหวยนะเฮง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 
ไปบายดีนะ
เฮ้ย
ไม่หนีไม่หนีด้วยอ่ะ
นี่ครับ อยู่ดีๆก็เข้าบ้าน
เขาไม่หนีด้วยอ่ะ
ให้ถ่าย เขาให้ถ่ายรูปด้วยนะ
อยู่เฉยเลยอ่ะ
ไปทำอะไรอยู่หน้าบ้านเรา
อย่ามากัดกระต่ายค่อยนะ
ดูดิ
มาจากไหนเนี่ย
มันอยู่ฝั่งนู้นบ้านเจ๊เกียวอ่ะ
งั้นว่ามันได้กลิ่นกระต่ายแน่
ไม่กินกระต่ายดิมันชุนน่ะ
วันนี้ล้างกรงไง
เหรอ แล้วพี่จะไปไหนครับพี่
เฮียจะไปไหนเฮีย
พี่ครับ
พี่มาทำของพัง
พี่มาทำบ้านผมพังหมดเลยนะ
บ้านผมยิ่งรกๆอยู่ครับพี่
แล้วพี่จะเอายังไงที่ผมจะจับไหมแจ้งตำรวจไหม
อยู่นะครับพี่
เฮีย
พี่
จะเอายังไงเฮีย
พี่ใจผมแจ้งตำรวจไหมครับ พี่ครับ
เขาไม่หนีด้วยนะ
พี่ครับ
อย่าไปไก่มันหลาย
พี่เนี่ย
ไม่หนีด้วย
เดี๋ยวผมแจ้งจับนะเนี่ยพี่บุกรุกนะเนี่ย แล้วพี่จะเอายังไงพี่ก็ ทำอะไรสักอย่าง
เขามาแต่ไหนไม่รู้เนี่ย
ไม่หนีด้วยนะถ่ายรูปไงก็ไม่หนี
โอ้พี่ครับจะให้ผมเลี้ยงใช่ไหมผมจะเลี้ยงไหวเหรอ
ผมไม่มีอาหารให้กินนะครับ
ผมจะเลี้ยงพี่ไหวเหรอครับ พี่กินอะไรเป็นอาหารครับพี่ โอ้โห พี่กินอะไรเป็นอาหารครับ แล้วพี่จะอยู่ยังไงเนี่ยไม่มีที่อยู่นะป่าเขาแมคโครเขาขุดหมดแล้ว
เอ้มา
พี่จะไปไหนต่อไหม พี่รีบเปล่า พี่จะรีบไปไหนไหมครับถ้าไม่รีบก็พักอยู่นี่ก่อนนะสักครู่แล้วค่อยไปต่อ
ไม่หนี
นะครับ
ไม่มี
นะครับ
กระต่าย
มีแต่กระต่ายเอามาให้กินก่อน
มีแต่กระต่าย
เอามาก่อนเอามาก่อน แอน แอน ยืมกระต่ายก่อน2ตัวมา
ไม่ต้องเอากระต่าย
นี่ครับ
พวกปลาที่ปลาหนังกับผมนี่หรอวะ ผมนี่แถว
พี่หิวไหมครับ
แต่ละหามที่ใส่โอ้ปีนหันบ่ จะหาทางออกเลย บ่ซื้อบ่หวยอ่ะ มาหอดหน้าห้องก็ได้
ซื้อมีตัวเดียวหาคนโคน
ถูกแล้วใช่ป่ะ อ่ะลองดู
เขากินอยู่ เผื่อเขากิน
เว้ย
เผื่อเขากิน
บอกให้ยืมกระต่ายก่อนตัวหนึ่ง
ว่าจะเอา
เอายังไงอ่ะมันจะกินยังไงอ่ะ
วางไว้ตรงนั้นนะตรงกระป๋อง
มันจะล่วงมาหาเราเลย
อ่ะให้
เอออย่าอย่าอย่า
อย่านะ
อย่านะอย่ายึกยักกับพี่นะ
เข้าห้องดีกว่าวิ่งไม่ทัน
ไม่หนีด้วยตันแล้วอยู่ทางตัน กระต่ายเข้าบ้านแล้วนะ
พี่นี่หล่อมากเลยครับพี่ยืนให้ถ่ายรูปไม่เขินอายเลย
ไม่อายไม่อะไรเลย ไม่หนีด้วย
ขึ้นหลังคาที่เตรียมแล้ว ร่วงเลย
ตกลงไปข้างล่างเลย
ไปฝั่งนู้นเลย